สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดเดินป่า แล้วก็ เอฟ ซี น้าตีมีดเดินป่านะครับผม ผมทำช่อง YouTube อยู่ สอง ช่องนะครับ ช่องแรกนะครับเป็นช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ อีกช่องหนึ่งเป็นช่องน้าตีมีดเดินป่านะครับผมก็ลงผลงานแล้วก็ลงสินค้าทั้งสองช่องนะครับสำหรับเพื่อนๆสะดวกติดตามช่อง YouTube ช่องไหนก็ติดตามช่องนั้นได้เลยนะครับผม มาวันนี้มีมีดสเปคแข่งขันนะครับ ชุดใหม่เพิ่งทำเสร็จนะครับ สเปคแข่งขันนะครับ เป็นเหล็ก Chipper Steel เหล็กเทพเหล็กจากประเทศออสเตรียนะครับ เป็นเหล็กแข็งต้านสนิม เป็นเหล็กที่เหล็กแชมป์ที่เขาใช้ในการแข่งขันกันนะครับ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ ใครต้องการเหล็กแข็งเหล็กเหนียว ต้านสนิมต้องตัวนี้นะครับผม ยังราคาเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแข่งขันราคาจะสูงหน่อยนะครับ ราคาจะสูงหน่อยนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีซองคายเด็กให้นะครับ เฉพาะซองคายเด็กก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วนะครับ เพราะว่ามีดเขายาวนะ มาเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของมีดแข่งขันกันนะครับ เล่มที่หนึ่งมีเจ้าของแล้วนะครับ เล่มที่หนึ่งมีเจ้าของแล้วนะครับ ยังว่างเล่มที่สองกับสามนะครับ สองกับสามนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเราก็จะทำซองให้เลยนะครับผม มามาดูสเปคกันนะครับ สเปคแข่งขันที่จะใหญ่หน่อยนะครับสำหรับสายลุยนะครับ สายที่วัดพละกำลังกันนะครับ นี่เป็นงานทิ้งผิวไฟขัดขาวกึ่งเงานะครับ เหล็ก Chipper Steel จากออสเตรีย ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิลครับ อุ้ยหนามาก อุ้ยเกือบเกือบเจ็ดนะครับ เกือบเกือบเจ็ดเลย ถ้าวัดดีๆมันเจ็ดนะ อ่ะ เอา หกจุดห้า ก็พอนะ ตัวนี้เป็นรูร้อยเชือกนะครับ ตัวนี้เป็นกาดสแตนเลส ไอ้กาดทองเหลืองสองชั้นนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามไม้มะค่านะครับ ด้ามจับไม้มะค่า ความยาวอยู่ที่ หก นิ้วครับ หก นิ้ว สวยงามนะครับ มาดู เราลบเหลี่ยมออกให้หมดเลย ถ้าไม่ลบเหลี่ยมเวลาเราฟันไม้มันจะเจ็บนะ แล้วตัวนี้ล็อกร่องนิ้ว นิ้วชี้ล็อกเข้าไปนะครับ เนี่ยล็อกเข้าไปนะครับ สวยงามมาก เป็นทรงมีดเหน็บ สเปคแข่งขันเลยนะครับ ใครจะนำไปใช้หรือสะสม ก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ามากๆ เหล็กพวกนี้มันดูแลรักษาง่ายนะครับ เพราะมันต้านสนิม ใช้งานแล้วล้างน้ำแล้วก็เช็ดผ้าแห้งทิ้งไว้ก็ได้เลยครับ สนิมไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ล้างน้ำใช้ทิ้งๆขว้างๆ สนิมก็ขึ้นอยู่แต่ขึ้นน้อยมาก ขึ้นน้อยมาก เป็นเดือนกว่าจะขึ้นนะครับนะแต่ถ้าดูแลรักษาทุกวันยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ อ่า นี่แหละข้อดีของเหล็กต้านสนิม มาดูเล่มที่สามครับ นี่ก็ยังไม่มีเจ้าของ ใบมีดยาว สิบจุดแปด นิ้ว ใบมีดกว้าง ใบมีดกว้าง สองจุดหก นิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนะ ผมวัดนี้ก่อน โอ้นี่กว้างมาก อันนี้ สองจุดแปด กว้าง สองจุดแปด อ่ะ เล่มนี้ สองจุดหก เล่มนี้ สองจุดหก นิ้ว สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ สวยงาม ด้ามไม้มะค่านะครับ ของเราใช้เหลานะครับ เหลาแล้วก็ขัดกระดาษทรายเห็นไหมครับ เป็นชิ้นเดียวกัน เนี่ยเป็นไม้ชิ้นเดียวกัน ไม่ได้ต่อนะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ว่างอยู่สองเล่มนะครับ ว่างสองเล่ม ว่างเล่มที่สองกับสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซองไข่เด็กนะคะ เดี๋ยวใส่ซองไข่เด็กแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ ใส่ซองไข่เด็กนี่สวยมากๆ ตัวนี้เป็นที่ล็อกเข็มขัด นี่นะครับ ปรับระดับได้ตรงนี้ครับ เห็นแท่งตรงนี้ไหมครับ สองแท่งปรับระดับได้ โดยการหาวัสดุปลายแหลมนะครับ กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้แล้วก็ขยับออกนะ ถ้าเข็มขัดใครใหญ่ถอดออกเลยนะครับ ถอดออกได้เลย ถ้าเข็มขัดใหญ่นะ ถ้าเข็มขัดเล็กก็ไล่ไล่มานะครับ เล็กลงมานะ สวยงามมาก ใส่ซองแล้วสวยงามมาก ตอนนี้ว่างเล่มที่สองกับสามนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ เก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ